เป็นสะพานข้ามไปในหมู่บ้านตัวนี้หรือว่าเฮือนของเขาอยูน่นี่โอ้โหไปทางใดก็เห็นแต่อะไรกอกเนาะเอองอจกอกนี่เนาะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและทุกคนเด้อในมื้อนี้ผมจะอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้อีกเอาผมจะพาทุกคนมาฮัชมวิถีชีวิตชาวบ้านมาเบิ่งเฮือนชาวบ้านชองนี่บรรยากาศทุกคนเอ้ยไปโอ้ ยาวเข้าไปเลยโอ้มกพาวตัวนี้เนาะมกพาวน้ำหอมบ่จักบดไอทองใบดีสบายดีคักอ่ะแรกอกเลยคักเอ้ยอู้ส่วนลายเขตส่วนอบเ้าสีเห็นวกระเจ้ามักสุกกอกที่นี่เ้าใส่น้ำตาลบุ๋มไหมเออใส่น้ำตาลจนคักเนาะเออ เออไปข้างในพุ่นไปข้างในเนาะบ้านเนาะเออไปทางในเอออ้าวเอาภาษาเฮานี่กินข้าวเอิญได้ไหมภาษาเฮานี่กินข้าวเอิญได้จะเปิจะเปิดโอ้ภาษาภาษาคือเอิจะดุยจะดุยจะเปิดเอาสบายดีเห็นยังบ่ดีนั่งลมเนาะเห็นตะม้วนเนาะ โอ้อย่างแรงๆก็เจ้านั่งลมซูซีกันอยู่วูวแบบนี้กาดมันให้ได้ทุกคนสีเลาะไปสบายดีสบายดียดโอ้พันธมิตรมั้สะดวกซื้ออยู่นี้แต่ละเทือดชุมชุมเฮาอยากกินน้ำอยากกินในไปไปไปมามาระเบูฮูทุกคนเลยเอองาไปเลยเอาบานนี้สีได้ฮูเลยเถอ่อนาเถื่อในจะอยากกินน้ำม,มาซื้ออยู่นี้ มีห่านครับมีห่านเซ้ยมาสินยางน้ำเด็กน่อยว้าจบบรรยากาศท่วาต้นแรงก็ได้โอ้ขบสุดเนาะมีน้ำมีขนมม,มีออียงต่างหานไงแต่แต่ละเถือกไปในบูเขาเนาะสบายดี ทำอะไรกันเอ่ยไทยมาจากไหนอีกไทยบรูอันนี้แหละเขาเอินไทยบรูประชาบรูเออประชาแงะทางเขาน้อเกรียงเออแงะเาเรียกกอกเขราะเอินบริวารอใไรได้งอยงอยงอยโอ้เอา้า แงะกับเครียงนี่เว้าบ่คือกันต่างหน่อยนึงเออสำเนียงซื่ออู้ไปทางใดก็เห็นแต่อะไรกอกเนาะเออง่อยกอกนี่เนาะสุดยอดเนาะบ่มันยัง้นกับสารวันบ่ยว่ากะลืมกะลืมเสกองเนาะโอ้เพราะว่าเฮาอยู่สารวันใกล้ๆนี่เอาผมคิดว่ามันขึ้นกับสารวันแต่บ่แม่นเทุกคนโอ้ อันนี้แบบเพื่อนดังเดิมเลยเนาะเพื่อนสมัยยายยพ่อแม่แน่นี่บอกโมเมนต์ิสมัยบโบ้าณโมเมนต์โนรานลุนลุนล้านแล้วอัปเดตใหม่แล้วเออลุนคู่มือนี้ไปตามเทคโนโลยีเนาะเออตามยุคตามสมัยถ้าเาสีเขาไปลึกๆไปพุ่นอีกทุกคนเลยไปทางเมืองกะลุมพุ่นแหละเขตสุนบทกับเสด็จเห็นเหือนมุงยาเนาะเออเดี๋ยวมาทางนี้ก็ได้เห็นกะ มันมียาสมุนไพรนี่หละเอาตัวง่ายซื้อเอาเงินซื้อตอกปุบปุบปุบแล้วมีเขือนอยู่แล้วมันอยากโพสต์เกี่ยวยานี่โอ้เพื่อนสูงนี่คักอะไรคือสิเย็นคักเนาะแบบดั้งเดิมดั้งเดิมไปไปย่างไปเลยคุณยามแรงไปทางได้ก็จะกบบสูบกอกเลยเออ สุดยอดเลยทุยคกคนน,น, <c oughs> นนี่น่าจะเป็นบอลบอลของของการบ้านหรือว่าบอลรวมบ้านสบายดีบอลนี้น่าจะเป็นบอลที่ว่ากับเจ้ารวมบ้านหรือว่าเฮือนของเขา่ามาดูนะโอ้อยังมีอีกเมื่อบานไปน็นะปยังไเนาะไปหยังเข้าไปเลย ุดยอดโหแต่จริงเฮาสมัตรเขาไปในได้ได้แต่ว่าเขาสีหนาไปทางนี้ก่อนเลาสีโค้งมาทางพีได้เออโอ้สบายดีสบายดีโอ้ยังมีเฮือนให้เห็นที่ว่าซานไม่ไพในนี้เนาะนึกว่าบบมีแล้วมาทางนี้โอ้ยอย่าคายคือว่ายังมีเฮือนเขตผู้ดอยตะกี้ คูณบอกอ้วนแทนะมวนี่เนาะโอ้จุดตู้เหนะแหนะอ้ามาจุดตู้เออจุดตู้ไว้มอบาชาแหอดอกมูอลิกอลิกอลิกแบบเออบัวภาษาภาษาเฮานี่ยอลิกเออนี่อีกยีกเออขายคือกั้นเนาะ ภาษาภาษาคาโดก็เสีเออนาลิกภาษาเขาก็เสีเออนาเอ็กเวลาห้องขอห้องตามภาษาเลยเนาะเออกระเออกกะเอ็กเนาะญาจินะเออนาติมันกบมาทางนี้ดิยกัเอาอมยาให้มันกินโอ้ยังมีเพื่อนแบบนี้ทุกคนเลยเนาะที่แบบซานแบบพูดทุกจนยังมียังใสอยู่อ๋อเปรเเอกลักษณ์ของชนเผ่าเนาะภาษาเฮา ครับมุ่งเสยมุ่งยังมันบ่มีนะอ๋อแต่ว่าถ้าไปเขตผู้ดอยยังเห็นเนาะเออยังเห็นอยู่อ๋อมุงเสยมุงหญ้าคาดหญ้าคาแต่ว่าปัจจุบันนี้ลเอาไปยังไปยังลมกันตอนสบายดๆๆเฮาเฮาเลาะไปทางนี้ได้บ่ได้อ้เนันไปนออกไปบบยางนี่ขึ้นจังสิบ่ได้เนาะบ่ได้ขาตันัวอสุดแล้วสุด โอ้ถ <What>? yup. <c oughs> <constitutional> ่ายได้นอกทางนั้นเนาะเออมาสิขอหับชมบรรยากาศก่อนทุกคนเลยนี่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 ไปทางนี้ก่อนอ๋อเอาไพ่หนังเออบสบ่ายเอาเลยอ๋อยังมีคนอยู่ทุกคนเลย เออคือหลังนอดแต่อ่าสงชาน่ะพุณเขื่อนในน้อยโอ้เขือนหลังนี้งามเนาะนี่สุดแล้วตอนนี้เนาะไปบ่ได้แล้วกลับคืนไปได้เขือนนี้คือคือบุเห็นเจ้ากองว่ะโอ้ย่ายแล้ว่ายแล้วเปลี่ยนบันห่าง แต่เวลาย่าง hết ฮิดก็เสียมาเยอะที่หนอเฮ็ดฮิดอยู่พุ่นเลยอ๋อเนี่ยไปทางนี้คงไปทางพุ่นมีแต่มีแต่เฮือนมดนะแถวไปไปทางนี้แเราออกมาพี่ได้มีหัวยันข้ามหัวไม่มีทางไปเลยโอ้แห้งคักเอ้ยหน่ะทางถนนเลยมาโอ้ออกมาทางพี่ได้คือเก่าได้คือเก่าจากไปทางพุ่นบายดีสบายดี โอ้ยังใส่รถเวียดกันเนาะทางนี้เนาะคือทางสารวัตรเท่ากับใส่รถเวียดอ่ะมาไปเหลนนี่โอ้ทางนี้ก็มีเส้นทางยางเผลว่ามีหมู่บ้านไปทางปุ๋อีกคือบ้านเดียวอันแหละแต่ว่าบ้านเท่านี้จัะใช้รับขวเนาะไล่เนาะไล่กับขวประมันเก้าเก้าสิบคู่วูวู้เฮ้ยมี่ยังเห็นมูกปลาหมูกปลาถือแหง้า โอ้เห็นี่ก็เชบเชฟเอ้ยสบายดีโอทำความสะอาดขนาดเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดสุดห่อนี่บ่เหือนสารบันซองเขาเนาะยังอยู่เทิงอีกโอ้ลายลายขอบคั่เนาะเจอพุ่นยังไปสุดหอดพุ่นเผินวับทุกคนโอ้จากเทำสิได้ย่างสุดหรือบ่มมาหนี่บางทีก็ เออมันจึงมุ้งันเนาะเออถาขางหนะมีเงโดยโดยเมื่อกี้เราจะเข้าไปนี่ฝากขวยที่งน้านั่นอ๋อย่างย่างยู่ตัวนั้นย่างทางท่านนด้เข้าไปฝากหัวยแต่ว่าเราจะขึ้นทางพีก่อนทุกคนโอ้ยได้บรรยากาศถือว่าไก่กับธรรมชาติไก่กับป่าไม้เขียวๆเย็นๆสิว่าฮอร์ไลกับโบฮอน สบายเย็นไล่กบ,บวยเย็นพอดีเลยอันนี้บรรยากาศที่ว่าแรงแรงแน่จากน้อยโอ้เหื่นหลังนั้นกำลังเฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่เนาะเห็นควันไฟอยู่ทุกคน <c oughs> ผุดผลสาา <c oughs> สบายดีสบายดีก <c oughs> อสารหวดบโบรือสารติบเขา โอ้ผ่นซานติบเคา้าทางนั้นโอ้ชุดทอตนี่แหละเน่โอ้กําลังมาแต่ส่วนได้ผ่นเอี่ยมเ้ยเรกอกเลย ทา,ทางนี้เขาสูบกอกลายเกือบหมทุกคนแต่ว่าทางบ้านเฮานี่กอกน้อยๆสุดฮอดนี่ได้ทุกคนเลยกายนี่ก็เข้าปา่าเพล่ะไปไปไปจะได้พาทุกคนกลับก่อนกลับล้างอีกเอาต่บัวชาวบ้านกับเจ้าใส่น้าแบบไหนทุกคนน่าจะเป็นน้าปราปาหรือว่าน้าบดาน กระจ้โอ้ถ้าบอกก็เป็นน้ำดึงมาจากภูพาพันเลยเพราะวาบานเพิ่นน um, um. ี่ธรรมชาติมีภูอยู่เอาๆอเดี๋ยวย่างออกเมื่อก่อนหัวกระจอยอยู่บางตัวกับตุ้ยบางตัวกับธรรมดาทุกคนเลย เด็กผู้บ้านให้กระทงเพียงเด็กกรทงเพียงบอนนี้แต่ว่าขึ้นเทิงกันก็จะมีผู้นอนอยู่อ,อ้าท้ามแน่บ้านเฮา,า,านี่เฮามาอยู่แต่ด้นหรือเปล่าหรือว่าเฮายายมาแต่ผู้ด้อยตะกี้นี่ ตังตังมาตังแตกีเลยเนาะอยู่นี่เนาะนถือว่าบ้านกะเจ้านี่อยู่แต่ฮิงเลยนะทุกคนเลยฮะ <c oughs> ขมคืดว่าเข้ามาแต่ครูบอยบูแมนนี่พอว้าวเห็นสังเกตได้ว่าต้นมะพร้าวสูงๆนะถือว่าเขาอยู่หลายปีเป็นหมู่บ้านของกะเจ้าแตกี้มาตังทินทานอยู่นี่หรือว่าเป็นต้นกําเนิดของเขาอยู่นี่นะ <c oughs> ถ้าว่ากะเจ้า,าอายุไม่ไม่นี่กับบแมนได้เออ ได้บ่แม่บ่ได้บ่ได้โอ้คมคมเคิดว่ามากตัวนี้ว่ากินได้ทุกคนโอ้ขาดเอ้ยลูกหลานไม่ใจหมดเลยอยู่นี่อ๋อบ้านเฮานี่เขาเห็ดนาเนาะแม่เนาะหรือว่าเห็ดไห้บ่ลายกว่าเห็ดไห้บ่มีเห็ดนาเอาเลยเรียกว่าอยู่ทงเพียงนี่เห็ดนาโอ้เอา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 บาทนี่ นี่การเก็บฟืนเก็บอีกอยังฟืนนี่เขาเอินได้ภาษาเขาปอสเปอยเปอยมปอยเปยมแม่นปอสเนาะปอสเป็นภาษาเออมปอยมปยดมัเป็นภาษานั่นภาษากะตูเนาะนี่ประมาณนี้ได้ยำตกแรงลงมาโอ้สะพานคามคามหมู่บ้าน ็นสะพานที่ก็เจ้าข้ามเป็นสะพานข้ามไปในหมู่บ้านนี่หรือว่าเฮือนของเขาอยู่นี่โอ้โหเป็นครัวไม่แล้วก็สาวบ้านก็ใช้ชีวิตก็คือว่าอะไรทุกคนเอาน้านี่หดพักโคกเน่าหดหญ้าก็ได้เออหรือว่าเอาไปใช้ในอื่นก็ได้นี่โอ้โหสบายดีเบ้าสบายดีอุ๊บอุ๊บ คือมันตีงได้ได้ตัวนี้ <c oughs> มันตีงได้เนาะเออทำรถจกักคขึ้นซิบัวได้ดอกมาดิปลุกไอ้ยังไอ้นีป่ปลุกพักบ่โอ้จังแม่นดุแท้แนวนี่กระเบอ้อมันก็โอเคเลยแหละมันต้องหาเชียเงนินซื้อพักซื้อนหน้านนินี่โอ้สุดยอดหอมบัวหอมปอมหอมเปครบ Dưới này, khắp chốp Dưới đây như đây coi, dưới đây, ờ, ma pia Nhanh chóng, dưới đây Tuyệt vời, bởi mà phần cây cây nam này Đấy, hốt đấy, tụi con Má nhóc à Ờ, má đúng chơi đúng, nó mò đúng huyền khâu dưới này Huyền khổng mẹ này nó Má đẹp xúp nó, ơ

โอ้ผมาหาซื้อเครื่องของอย,อยู่นี่เดีวเพิ่นสีเมือบ้านหรือว่ามือเฮือนี่พุ่นเอาทุกคนเออต้องขอขอบอกขอบใจลา,ล,าลายทุกคนที่ได้รับชมวิถีชีวิตชาวบ้านได้ลือลือว่าได้เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้คมเผากระโดกอ่มียียางลายได้ฝากตอนทุกคนได้รับมาเที่ยวชมน่วกันนะนะอันนี้คือโอู้หลืมบ้าทยังบวนน่เด็ตัวนี้นะแต <ไป S 2> ่เอาเขอาอาวายพรทุกคนเออ อยู่อยู่ดีมีแหง้งสุขภาพแข็งแหง้งคอให้ล้ำให้รวยเดอ้อคนเก็บอย่าได้ความไข่อย่ามีเดอ้อไปทางใดก็คอให้คนหักพุนแพงเอาทุกคนเดอ้อคมกับขอจบเพียงเท่านี้ขอสิ้นชุดเพียงเท่านี้แ้วกสิเดินต่อนะเดินทางต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองคมเผากรโดนในเดอ้อเผื่อเป็นกำลังใจในการาทาคลิปต่อไปทุกคนบ๊ายบาย